เราเริ่มต้นเลยจากโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมนะครับก่อนจะเกริ่นก็ระหว่างคารินัตกระนาด
ทุ่งเสลี่ยม
ตีกันเป่าประสานคู่กันมานะครับก็แหม่เป่าได้สวยนะครับแล้วก็เกริ่นขึ้นนะฮะพอหลังจากนั้นก็จะรับด้วยวงใหญ่รวมกับระนาดนะรับแล้วจะล้อกันระหว่างเครื่องเป่ากับทรัมโบนอะไรเงี้ยจะเป่า ล้อกันก็สวยงามทำทางได้สวยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ดังไปนิดหนึ่งแต่โชคดี
อืม
ดนตรีจะดังขนาดไหนแต่เสียงนักร้องกดหมดเลยนะครับทีนี้มาถึงโรงเรียนจ่านกร้อง
อืม
แม่ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีนะครับใช้ระนาดขึ้นนะครับแล้วก็รับด้วยวงใหญ่ จนช่วง intro แล้วมาส่งด้วยกีตาร์อันนี้ถือว่าเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ทางใหม่นะถือว่าเยี่ยมสุดยอดเลย
โอ้โอ้ โอ้เห็นไหม ในเรื่องของดนตรีฟังดูแล้วก็เหมือนแบบ
เท่าเท่ากัน
เท่าๆกันเสมอๆนะ
ใช่ค่ะ
เรา
เด่นดีคนละอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ครับผม
อ่ะฟังท่านต่อไปเลยค่ะพ่อลบค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ค่ะในเรื่องของการร้อง
ครับ ทุ่งเสลี่ยม ครับ
ยอยศพระลอ
ทั้งสองทีมเนี่ยมาอย่าง สง่างาม
ค่ะ
นะครับนักร้อง นำทีมมา
ค่ะ
ร้องได้ดีมากเลยนะฮะ
ทุ่งเสลี่ยมใช่ไหมครับ
เสียงแน่นครับร้องเต็มเสียง
ค่ะ
แม่นในเสียงตัวโน้ตทุกตัว
อืม
ถึงแม้ว่าดนตรีจะดังไป หนูก็ยังร้องเสียงดังออกมาได้
อืม
แล้วได้ยินชัดด้วย
ค่ะ
ครับ นักร้องคนเนี้ยต่อไปในอนาคตถ้าอยากเป็นนักร้องจะมีอนาคตที่ดีที่สุด
อย่างนี้จ่านกร้องฟังใจแป้วสิคะเนี่ย
ไม่แป้วหรอก
น้องหนึ่งหนูเป็นไงคะน้องหนึ่ง
ไม่แน่หรอกจ่านกร้องเนี่ย เขาก็มา คงเส้นคงวาอยู่ตลอดเวลาวันเนี้ย
ค่ะ
ร้องดีโชว์ร่วมด้วยเต้นแดนด้วย
อืม อ่า
แล้วครบรสมากเลย
อืม
ครับแล้วก็เด่นมากด้วย
อืม
ครับทั้งคู่เนี่ยสูสีกันเลย
เอาละสิอ่า
ครับ
ครูชลธีค่ะทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์
ทุ่งเสลี่ยมนะฮะเสียงดีร้องดีน้ำหนักเสียงดี power เสียงดี และร้องได้คงเส้นคงวาไม่มีตรงไหนที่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 มีรอยแผลไม่มีตำหนิเลย
โอ้โห
นิดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือดนตรีไปกลบเสียงนิดหน่อย เลยทำให้ อักขระบางช่วงหายไปบ้างแต่ว่าอันนั้นไม่ถึงกับเป็นแผลใหญ่นักนะครับ แต่ว่า ความมั่นใจตัวเองตรงนี้สูงมากๆเป็นนักร้องที่มีอนาคตครับ
อืม
จ่านกร้องก็คือจ่านกร้องนะครับแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่ก็คง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะความยิ่งใหญ่ก็ยังมีอยู่ไม่ว่าด้านดนตรีด้านการร้องการเต้นการรำและการร้องนะครับก็ออกมาก็สมบูรณ์แบบดีไม่มีที่ติครับ
โอ้
พอ
อ้าว เอาละสิ สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติ
คุณสลาครับ
ชี้ชัดหน่อยค่ะครูสลา
ทั้งสองโรงเรียนทำให้กรรมการยากจริงๆเพลงช้าปะทะเพลงเร็ว ความหวานความน่ารัก มาปะทะกับความอลังการ ทำให้การจับประกบแบบตัวต่อตัวหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยทำได้ยาก มันอาจจะเฉือนตรงที่ว่าใครจะ ดีกว่าทึ่งกว่าจริงๆเลยในการตัดสินคราวนี้นะฮะ เอาเรามาชี้กันที่ตัวนักร้องนะครับน้องบิวซึ่งเป็นแม่ทัพของทุ่งเสลี่ยมนะฮะ เพราะลีลา ถึงแม้ว่าจะได้ไม่ไม่ได้ออกท่วงท่า แต่ว่าสง่างาม เป็นบุคลิกของนางพญาเลยจริงๆในการร้องวันนี้นะฮะ ไม่เคยเห็นเพลงยากเพลงใหญ่และก็พลาดน้อย ในในในลักษณะที่ผู้หญิงเอาเพลงยากมาร้อง นะแต่วันนี้น้องน้องบิวนี่อยู่ในเกณฑ์ข้อนี้เลย ร้องเพลงยากเพลงใหญ่แล้วก็ไม่พลาดถือว่า top form จริงๆ
โอ้ ย
ที่จ่านกร้องนะครับผมชื่นชมประเด็นแรกคือการแบกรับภาระความกดดันซึ่ง วงแรกทำได้ดี และตัวเองเป็นวงร้องตามทีหลังเนี่ยมันหนักอยู่แล้วนะฮะในการต่อสู้เนี่ย แต่สามารถนำทัพ แล้วก็ร่วมโชว์ได้ตั้งแต่ต้นจนจบอันนี้ชื่นชมเป็นประการแรกนะฮะ และอันที่สองคือน้องเป็นคนที่มีเสียงน่ารักมากนะเป็นเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ถ้าในในการคัดเลือกนักร้องมาเป็นนักร้องอาชีพเขาจะเลือกคนแบบนี้ แล้วก็ร้องเพลงนี้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ร่วมโชว์ได้ดีนะฮะจังหวะไม่หลุด ผมติงตรงที่ว่า คีย์อาจจะเหมือนต่ำไปนิดหนึ่ง พอต่ำปุ๊บนี่ทำให้ดื้อได้ไม่สุด
อืม
อยากสนุกแต่ก็สนุกเหมือนไม่สุดพยายามจะสนุกแต่พอพอคีย์มันต่ำนี่เสียงมันไม่ไม่ผ่องออกมาตรงนี้เองครับที่ที่เป็นจุดที่ค่อนข้างจะจางแต่อย่างอื่นถือว่าทำได้ดีมากครับ
อืม คุณครูชุติเดชทองอยู่ค่ะ
ยอยกพลอวันนี้ยอยกพลอเปิดสวย ร้อยเรียงอารมณ์ออกมานี่ถือว่าใช่เลยคราวนี้ก็เรามาดูเรื่องเรื่องวิธีการเล่นท่าเต้นวันนี้เลือกท่ายากโหดและหินมาก
อ่า
เสี่ยงต่อการเสียคะแนนได้ทุกวินาที
อือหือ
แต่อยากจะบอกว่าวันนี้คุณเล่นท่ายากแต่คุณไม่พลาดเลย
โอ้โห
อ่ะพอมาดูถึงจ่านกร้อง วันนี้จ่านกร้องคิดแนวทางที่ใหม่ๆออกมาให้ชื่นชมนะครับจ่านกร้องทำงานได้ถ้าภาษาครูบอกกิ๊บเก๋มากๆน่ารัก
อืม
comedy ร่วมโชว์ทั้งวง มีนู่นมีนี่แล้วเสื้อผ้าก็สดใสดูแบบดูแลวเจริญหูเจริญตาดูแลวอารมณ์มันคล้อยตามนะฮะบางครั้งเนี่ยขึ้นดนตรีมาช่วงแรกซึ่งดนตรีมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่นางก็พยายาม อุ้ยทำมาให้สนุกแต่หลังจากเขามาเปลี่ยนดนตรีแล้วโอเคลงตัวหมดวันนี้มาขายความสนุกสนุกจริงๆวันนี้ครูซื้อว่าจ่านกร้องรูปแบบใหม่อยู่เจ๋งมากศักดิ์ศรีของยูอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า อ่า ต้องบอกว่าวันนี้นะคะศักดิ์ศรีของ Champ of the Champ มาเจอกันนี่ คุ้มค่ามาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายว่าเราก็ต้องเลือกแค่หนึ่งโรงเรียนเท่านั้นค่ะ
และโรงเรียนสุดท้าย ที่ผ่านเข้ารอบ ชิงแชมป์ of the Champ ได้แก่ โรงเรียน ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์ครับ จังหวัด สุโขทัย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ นะ คนสวยปะ ปะ แล้วลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ค่ะวันนี้ก็ พวกเรา ทำเต็มที่แล้ว น้องหนึ่งอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณท่านคณะกรรมการ ที่ช่วยติเพื่อเราก่อ ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกๆท่าน ที่คอยสั่งสอนคอยดูแลเรา ขอบคุณพี่ๆทีมงานพี่ๆพิธีกร ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เราทำเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ
งั้นเรามาคุยกับทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์บ้างนะคะน้องบิว เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกแรงเชียร์แรงใจนะคะ แล้วก็ท่านคณะกรรมการแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะสำหรับบิวบิวก็รู้สึกดีใจมากที่สุดถึงมากมากมากเลยค่ะ ก็อยากจะขอบอกกับครูเล็กกับครูเม้งว่า พวกเราทำได้แล้วค่ะ